เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างตื่นเต้นไม่ไหวเลยค่ะ กับการเจอกันในมิตรภาพสุดน่ารักในจักรวาลชาลี ของติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน และน้องแซมมี่
ศิลปินนักร้องเสียงเพราะที่ก่อนหน้านี้น้องก็เคยได้มาร่วมไลฟ์ร้องเพลงกับแน็ก ชาลีค่ะ หลังจากที่น้องขุยอันและน้องแซมมี่ได้มีโอกาส PK กันในไลฟ์และประกาศว่าจะนัดเจอกันในวันที่ 30 ธันวาคมนี้ที่คู้บอนบ้านของแน็ก ชาลีค่ะ ล่าสุดค่ะในไลฟ์วันที่ 29 ธันวาคม น้องแซมมี่ก็ได้มาไลฟ์งานนี้น้องขุยอันก็ไม่พลาดเข้ามาชมไลฟ์พร้อมคอมเมนต์บอกว่าน่ารักค่ะ และยืนยันว่าเจอกันพรุ่งนี้ ด้านน้องแซมมี่เองก็คอนเฟิร์มอย่างน่ารักว่าพรุ่งนี้น้องจะไปเล่นน้ำที่คู้บอนค่ะ บอกเลยว่างานนี้แฟนๆ ต่างก็ตั้งตารอโมเมนต์น่ารักที่พวกเขาจะได้เจอกัน รับรองว่าต้องมีโมเมนต์น่ารักมาให้แฟนๆ ได้ใจฟูอย่างแน่นอนค่ะ
หนูน่ารัก
อ๋อห้ามมียี่ห้อ
ขอบคุณค่ะ
ลืม
Thank you, you're so sweet.
อันนี้อยู่ ริมแม่น้ำเนี่ยลูก
You're so cute. We're by the ocean right now. See you tomorrow ค่ะพี่ขุยอัน เย้
ค่ะแจ๊
เราประกาศได้แล้ว โอเคค่ะพรุ่งนี้สรุปหนูไปเล่นน้ำนะ หนูบอกเลยละตอนแรกไม่กล้าพูดกลัว
พี่ขุยพูดแล้วเราก็พูดได้แพลว ตอบก็มีทีมอยู่ใช่ไหม บนเวทีไม่ใช่เหรอ
เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม่ค่ะที่เราทำงานได้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ